สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง Mameaw Mindset and Money นะคะ เป็นช่องแห่งการเริ่มต้นเทรดหุ้นค่ะ วันนี้นะคะเหมียวก็จะมีเทคนิคดีๆมาฝากทุกๆคนที่เป็นมือใหม่ด้วย หรือแม้กระทั่งใครที่เทรดหุ้นมาแล้ว มีบัญชีหุ้นมาแล้วนะคะ แล้วยังไม่รู้ข้อมูลนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งเหมียวก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะ ทุกคน เทรดหุ้นบนมือถือมาก็นานแล้วนะคะ แต่หาเมนูนี้ไม่เจอค่ะทุกคน ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่เมื่อประมาณ 2-3 คลิปก่อนหน้านั้นที่เหมียวบอกว่าเราสามารถซื้อหุ้นได้ตั้งแต่ 1 หุ้นขึ้นไปนะคะ ถึงแม้ว่าหุ้นนั้นจะราคาแพงมาก 200-300 อย่างเงี้ยเราก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่ 1 หุ้นขึ้นไป แต่ว่าเราก็ต้องไปอ้างอิงราคาในกระดาน Odd Lot นะคะ ซึ่งคลิปนั้นนะคะเหมียวบอกว่าเราหาเมนู Odd Lot กันไม่เจอบนมือถือใช่ไหมคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเหมียวก็ไปเจอเมนูนี้นะคะ บนแอปสตรีมมิ่งบนมือถือของเราแล้วนะคะทุกคน ซึ่งจะเป็นโบรกเกอร์ไหนนะคะ มันก็มีเมนูนี้เหมือนกัน แล้วก็มีเทคนิคอีกเพิ่มเติมให้กับทุกๆคนสำหรับเมนู Odd Lot นี้แล้วนะคะทุกคน ก็คือเราสามารถเรียกดูได้เลยว่ากระดาน Boss Lot เนี่ยเป็นหน้าตาแบบนี้นะ กระดาน Odd Lot เป็นหน้าตาแบบนี้นะบนมือถือนะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะ ขอให้มีแอปสตรีมมิ่งแล้วก็มีบัญชีหุ้นเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไม่รอช้าค่ะ ไปดูเมนูนี้พร้อมๆกันค่ะ
เปิดแอปมานะคะ เปิดแอปสตรีมมิ่งมานะคะ ทุกคนจะเห็นหน้าแรกเป็นหน้าซ้ำใช่ไหมคะ ก็คือเป็นหน้ารวมของตลาดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ณ ปัจจุบัน มาตรงหน้า Watch ตัวนี้ก็คือหน้า Market หน้า Watch ในมือถือก็จะเป็นหน้า Market ในหน้าคอมเหมือนกันนะคะ เป็นหน้าที่เราเลือกหุ้นเข้ามาดูนะคะ ในหน้า Favorite ของเรานี่แหละว่าหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ ตรงโค้ดตรงนี้ก็จะเป็นดูหุ้นรายตัวได้นะคะว่า หุ้นแต่ละตัวเนี่ยในกระดาน Boss Lot หรือว่ากระดานหลักเนี่ย ราคาซื้อขายขึ้นลงอยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ มาหน้า bid ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหุ้นที่เราเลือกขึ้นมาดูไว้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาแถบตรงแถบ ticker ตรงนี้ค่ะ ซึ่งหน้ารวมทั้งหมดตรงนี้ในแอปสตรีมมิ่งบนมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะคะ มันจะเป็นหน้ากระดาน Boss Lot หรือว่ากระดานหลักนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครนะคะมีทุนน้อยนะคะ มีทุนไม่มากอยากจะเข้าไปซื้อหุ้นไม่ถึง100หุ้น อยากจะซื้อ 10 20 หุ้น 30 หุ้นเนี่ย แต่อยากจะดูว่าหน้ากระดาน Odd Lot หรือว่าหน้ากระดานที่เขาซื้อเศษหุ้นเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเวลาเราจะซื้อเศษหุ้นพวกนี้เราจะต้องไปอิงราคาตรงนั้นด้วยนะคะ บางคนอาจจะเอ้ยทำไมซื้อ2หุ้น3หุ้น ราคามันก็ลงมาสมมุตินะคะ อย่าง BBL เนี่ย ราคามันก็ลงมาอยู่ที่ 124.50 สตางค์เราก็ตั้งซื้อเท่านี้แล้ว แต่ทำไมมันไม่ match สักทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะราคามันไม่ match สักทีทั้งๆที่เราตั้งซื้อไว้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าต่อคิวนานแล้ว หรือว่าราคาร่วงต่ำกว่านี้แล้วอ่ะ124 บาททำไมมันไม่ match สักทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเราซื้อไม่ถึง100หุ้น หรือว่าซื้อเศษหุ้นเนี่ยเราจะต้องไปอ้างอิงหน้ากระดาน Odd Lot นะคะ ก็คือมาตรงที่ My Menu ตรงนี้นะคะ เนี่ยทุกคนจะเห็นเป็นแถบแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นก็คลิกตรงคำว่า View More ตรงนี้ค่ะ ให้มันขยายออกมานะคะ นี่ค่ะ ทุกคนจะเห็นคำว่า Odd Lot ตรงนี้ค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ คลิกขึ้นมาครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้ากระดานของการซื้อขายเศษหุ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็น bid เท่านี้ offer เท่านี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เป็นเศษหุ้นนะคะ ซื้อ 702 หุ้น 209 หุ้น อย่างเงี้ย 120 หุ้น 43 หุ้น อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ขาย 1 หุ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วถ้าหากเราอยากดูของตัวอื่นอย่างนี้นะคะ เราก็พิมพ์ตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกระดานซื้อเศษหุ้นหรือว่ากระดานซื้อ odd lot นั่นเองนะคะ ก็ลองเล่นดูได้นะคะ ทุกคนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยที่จะสะดวกนะคะ ถ้าใช้ผ่านมือถือมันไม่ค่อยสะดวกเท่ากับหน้าจอคอมเนาะ หน้าจอคอมเราจะอยู่หน้าเดียวเลย แต่ว่าถ้าเป็นหน้า บนมือถือเนี่ย มันก็จะมาย่ออยู่ใน My Menu ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คลิก View More นะคะ ให้มันขยายขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นคำว่า Odd Lot ตรงนี้นะคะ แต่ราคาอ้างอิงตรงหน้า Portfolio ของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะซื้อเศษหุ้นก็ตาม ซื้อไม่ถึง100หุ้นก็ตาม ราคาอ้างอิงหน้า Portfolio เนี่ย มันจะอ้างอิงจากราคาหน้ากระดานหลักนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเวลาเราจะขายหุ้นที่เป็นเศษหุ้นเนี่ย เราก็ไปอ้างอิงจากหน้ากระดาน Odd Lot ตรงนี้นะคะ แล้วอีกเทคนิคนึงนะคะ ดูหน้ากระดาน Odd Lot ได้สะดวกมากกว่าก็คือมาตรงที่ My Menu เหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ครั้งแรกเราจะต้องคลิก View More ก่อนเนาะ ให้มันเห็นกระดาน Odd Lot ตรงนี้นะคะ แล้วเรามาจิ้มตรง pin ด้านขวามือตรงนี้ค่ะทุกคน จิ้มไปครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะมาโชว์ตรงหน้าด้านบนนี้ให้เราค่ะ My Favorite Menu ตรงนี้ค่ะทุกคน พอเราล็อกอินมาหน้าแรกปุ๊บ มาที่ My Menu ถ้าเราไม่ได้เลือก pin ไว้นะคะ เราก็จะต้องมากดตรง View More ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พอเราเลือก pin แล้วเนี่ย ตรงนี้ค่ะ มันก็จะขึ้น Odd Lot มาให้เราอัตโนมัติได้เลยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปจิ้มตรง View More ให้เสียเวลานะคะทุกคน แต่สามารถใช้ได้กับตัวอื่นได้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ ถ้าทุกคนจะดูตัว DCA อย่างเงี้ย ก็กด pin ขึ้นมาเนี่ยค่ะ DCA มันก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่อยากให้โชว์แล้วก็กด pin ออกเงี้ยค่ะ ก็สามารถลองเล่นได้นะคะ นี่ค่ะ Stock Screen อย่างเงี้ยอ่ะ แล้วก็เข้ามาดูได้แบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องแบบเสียเวลาไปกด View More อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเทคนิคเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เวลาดูตัว Odd Lot หน้ากระดาน Odd Lot นะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าได้เฉพาะหลักทรัพย์ BLS หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองดูของหลักทรัพย์ SCBS นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเหมียว log out ตรงนี้ไปก่อนเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเหมียวจะพาทุกคนมาดูตัว SCBS นะคะว่าได้เหมือนกันไหมนะคะ เพราะว่าเหมียวมี 2 บัญชีนะคะ มาเลือกตรงนี้นะคะ ล็อกอินมาหน้าแรกนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้ากระดานหลักหมดเลยนะคะ จากนั้นถ้าเราอยากจะดูหน้ากระดาน Odd Lot นะคะ เราก็มาที่ My Menu เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะสังเกตนะคะ ตรงนี้ Setting ตรงหน้านี้ค่ะ มันจะเป็นล็อกอินของบัญชีของใครของมันนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเหมียวจะเลือกตัว Odd Lot เข้ามาอยู่ตรง pin ด้านบนแล้ว แต่พอมาล็อกอินเข้า SCBS เนี่ย มันก็จะไม่มีนะคะ ทุกคนอยู่ที่การตั้งค่าของบัญชีนั้นๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเหมียวก็มาที่ View More เหมือนเดิมนะคะ ก็เลื่อนหาคำว่า Odd Lot เนี่ยแหละค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะก็มีเหมือนกันนะคะ SCBS ก็มีเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็สามารถใส่เครื่องหมาย pin ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะคะ สามารถเลือกได้นะคะ แล้วเหมียวก็จะเลือกตัว Technical Chart มาไว้นะคะ ที่ดูบ่อยๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน Stock Scanner อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราล็อกอินเข้ามาหน้าแรกปุ๊บ เรามากด My Menu เนี่ย เราก็จะเห็นกระดาน Odd Lot ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลากดหลายรอบนะคะ ทุกคนก็มาเลือกดูหุ้นได้เลยนะคะ ว่าจะดูเป็น Odd Lot ของตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใส่ตรงช่องด้านบนได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นราคานะคะ ราคาเท่าไหร่ซื้อขายเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะ เวลาซื้อขายหุ้นใหญ่ๆ ราคา 300-400 บาทเนี่ย เราสามารถทำการทั้งซื้อและขายได้ 1 หุ้นขึ้นไปนะคะ เวลาซื้อขายก็มาที่ตรงเมนู buy เนี่ยแหละค่ะทุกคนใส่ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ 1 หุ้น สมมติว่าเราจะซื้อ 1 หุ้นนะคะ ราคาเท่าไหร่ 1.29 ใส่ PIN เข้าไปนะคะ แล้วก็กด buy เนี่ยค่ะ มันก็คำนวณให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าตลาดเปิดก็กด confirm ทั้งซื้อและขายได้เลยนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อย่ากดผิดนะคะทุกคน buy ก็คือ buy สีน้ำเงินเนี่ยก็คือซื้อนะคะ sell ตรงเนี้ยก็คือขายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สามารถซื้อขายได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่เวลาดูราคาอ้างอิง แล้วก็มาดูตรงหน้ากระดาน Odd Lot ตรงนี้นะคะ ทุกคน เคล็ดลับง่ายๆนะคะ มือใหม่ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ช่องแห่งการเริ่มต้นเทรดหุ้นกันนะคะทุกคน
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ พรุ่งนี้มีคลิปใหม่แนะนำหุ้นในดัชนี SET HD มาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นหุ้นที่ราคาไม่แพงแต่ว่าจ่ายเงินปันผล ดีต่อเนื่อง 3 ปีซ้อนด้วยค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ